สคสพระราชทานเป็นบัตรส่งความสุขที่จัดทำขึ้นเองโดยในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งถือเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่จัดทำสคสขึ้นมาเพื่อพระราชทานความสุขให้แก่ปวงชนชาวไทย โดยปกติแล้วในระยะแรกนั้นพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจะพระราชทานพรปีใหม่ออกอากาศทางสื่อวิทยุและโทรทัศน์ของทุกสถานีและจะทรงหาเวลามาปรุแถบโทรพิมพ์พระราชทานพรปีใหม่แก่ผู้ถวายงานใกล้ชิดพระองค์ ซึ่งจะใช้รหัสแทนพระองค์ด้วยคำว่ากสเก้าโดยสคสที่เกิดจากโทรพิมพ์นี้เริ่มออกเผยแพร่สู่สาธารณชนครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ต่อมาเมื่อมีระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระองค์จึงทรงจัดทำสคสด้วยคอมพิวเตอร์และพิมพ์ลงบนเครื่องพิมพ์ขาวดำแล้วส่งแฟกซ์ไปยังหน่วยงานสำคัญต่างๆ โดยข้อความในสคสพระราชทานในแต่ละปีนั้นจะประมวลจากเหตุการณ์สำคัญต่างๆในบ้านเมืองเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาในรอบปีและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ปวงชนชาวไทยทั่วประเทศและยังเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ในทุกปี แต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไม่ได้ทรงพระราชทานสคสเพราะว่าเกิดเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิถล่มภาคใต้ของไทยทำให้พระองค์ต้องทรงงานหนักเพื่อช่วยเหลือราษฎร และต่อมาในสมัยรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีสคสพระราชทานอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่สคสนั้นจะเปลี่ยนเป็นบัตรอวยพรซึ่งมักจะมีภาพวาดฝีพระหัตถ์อยู่ด้วยแทน วันนี้น้ำเงินเข้มจะขอนำสคสพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาให้ชมกันเพื่อให้คนไทยน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านและเปรียบเสมือนว่าได้รับพรปีใหม่จากพระองค์ท่านในทุกปี